นาริตา high five หน่อยลูก high five หน่อยครับ high five นาริตา high five หน่อยเร็ว
ไม่เห็นหน้าไว้
เออ
ไม่ให้ไฟยัง ให้ไฟยังค่อยย่าง
ไหนตาให้ ไฟยาว high five หน่อยลูก เอา
ไอ้เด้อ
สวัสดีเจ๊หญิงครับ
อย่าไหลเด้ออย่าไหลเด้อ
สวัสดีเสียตั้มครับเจอกันใหม่เจอกันต่อที่เพจโอจอแฟมิลี่นะพี่น้อง
ไปกันบ่ ไปกันบ่
คุณแม่น้องคุณแม่
เสีย
แม่ครับผมไปสดไปสด ไม่ดูครับ
แย่แล้วเนี่ยแย่แล้วเนี่ย
รู้ไหมรับมันแล้ว
ระดับนั้นแล้ว
คนสิเด็กเขา
ระดับไหน
ตัวเนาะ
รับมันแล้ว
สวัสดีคุณดู100 กว่าท่านนะครับ
เห็นมาเขาเดี๋ยว
วันอาหารเสียต้อมไม่หันได้ข่อยเด้
ไหน
หันจะข่อยตกหัวบ่ เจ๊ยิงวะ อันจะข่อยตกหัวบ่ นั่นแหละก็เรียกเบิ่งดี ไอ้ตายไฟเลยลูก ไอ้ตายไฟเลยเร็ว โอ้เจ๊ยิง บอลใหม่วะเจ๊เอาขึ้นเด้อ มาได้ไปหน่อยสวัสดีคนดู300 กว่าท่านนะครับ
โอ้ย คุณค่ะ
โอ้ยไงไฟกันแล้วเมื่อกี้น่ะเมื่อหันคือให้ไฟกันแล้ววะ <laughs> เออให้ไฟได้ด้วยไอ้ตาให้ไฟกับองค์ออสหน่อยเร็วไอ้ตา ไอ้ตาให้ไฟลูกออสให้ไฟให้ไฟ ให้ไฟเร็วให้ไฟเร็วให้เร็วเอ้ให้ไฟแล้ว
เออน้ำร้านเนี่ยแม่ที่กินเขา
ใช่เหรอ
แม่ก็หนามันกินเขาน้ำร้านเนี่ย พาเด็ดนะแม่ที่กินเขา
ออกจากต้มน้อยมาต่อพี่โอ๊ต <laughs> เดี๋ยวว่า
ไม่กินน้ำ
เอเล่ชาแนลจ้า ไอ้ว่าจะกินผักหลายนะเอเล่
จัดเตรียมตัวเอ๊ะกินได้มันบ่กิน
มันปะ
มันติดกินมันวันกินพักน้ำ
มันเหลียนเนาะ หุย
นี่ก็โพดเอา
โอ้ว
ฉุกกันฉุกต้ม
ไฮไฟเลยลูก <laughs> เขาจะว่าพี่หญิงไม่ยอมแพ้เลยนะมัน
กินแบบพี่น้อง
พี่หญิง
หอยแข้งให้นะตอมนะ
ฮะ
สั่งหอยแข้ง
อะไรก็เสีย ให้พวกอะไรก่อน เราจัดให้
เบิ้งไว้นะ
เจ๊หญิงกินไหม
มากอันนี้มากอันนี้พี่น้อง
พี่หญิงไม่ยอมแพ้เลยแม่น
กินหอยแข้งมาหอยแข้ง
เอาอะไรเอาอะไรเจ๊
เบิร์ดสองจานพี่น้องเบิร์ดสองจาน
เอาสองวะ
เอาจานหนึ่งเอาจานนี้บอก จานหน่อยนี่บอกไม่ใช่ เบิร์ดเอาจานไงเอาจานไง
จานใหญ่กับสร้างหาเนี่ยจังเท่เท่มาให้เท่แท่ใหญ่นะ
เอาสามเอาสาม
สามแล้ว
หามาหลาย
โอ้ยยังว่าหลายวันนี้
แต่ว่าก็กินได้อยู่ออกให้แข้งมันแซ่บมันบ่อิ่มมันบ่
สวัสดีครับผมพี่น้องครับ
กินบอกให้แข้งกับกุ้งมันละบอกนั่นกัน
ลวกไม่หรอ
ลวกมาแล้วเรียบร้อย
ลวกง่ายเลย
น้องครับ เรียบเสีย
คนที่มาพี่ครับ
กินที่ไหนกันคะ
รอบหน้าไม่ต้องมาอีกแล้วนะ
<laughs> เจ๊ยิง
เอาหอยแครงลวกเลือดแบบที่ลวกมากนะคะพอดี
ครับ สวัสดีคุณดู775ท่านครับผมน้ำมาสวัสดีจ้าต่อไลฟ์โอ๊ตยาวต่อขอบคุณครับ
ยาวสุดนะ
ก็จะลวกพอดีพอดี
ผม
น้ำจิ้มจะมีหรือเปล่า
คุณแม่เบื้องหนังพี่น้อง
เดี๋ยวขอแป๊บมาให้
คุณแม่ติดละครตอนจบไปหมดเลยเจ๊หญิงสู้สู้ก็จะว่า
ยอมแล้วพี่น้องยอมแล้วยอมแล้ว
จ้า
หอยแครงมากเลยมา
เสียตอมาจ่าวัน
ยอมแล้วหอยแครง
ผมกับพ่อได้พี่น้องผมอย่างเมียซื้อนี่ เสียอยู่เสีย
ก็เรื่องเขาด่า
<laughs> ผมอยากเมียซื้อเมียกินไหล เมียผมกินไหลไหล
ด่าไปแล้ว
หายตานะ สวัสดีคนดู800ท่านนะครับผมน้อง สวัสดีคนดู836ท่านด้วยนะครับผม
เพลง
โอ้ยัง สวัสดีค่ะ ให้ไฟลูก
จะมาไก่เขาจะมาไก่เขาเขาอยาก
พี่อ่านลุงกด ให้ตาให้ไฟ
อาคีขั้นไหนมาคะ
ให้ไฟค่ะให้ไฟก่อน
ให้ไฟกับลูกอ้นหน่อยเร็วเย้
เย้
เพ่งเพ่งวัดเข้าไป
สวัสดีคนดู800ครับผม สวัสดีค่ะใครใส่เสื้อสีเขียวครับน้องโอ๊ต อ๋อ น้องเก๋ครับน้องเก๋มูเสียต้อมครับพี่น้องเพิ่นจะมา คุยงานนะครับคุยงานกับ ผู้จัดการยุ้ยแล้วก็คุยงานกับหัวหน้าแพรวนะครับ
หนังผู้เดียวไปบ้าน
เออเรารุ่นหนัง
เรื่องก็ไป
เราตอนจบเล่น
ฮะ
มันบอกผู้เดียวบอกหนังแม่อยู่
หนังเราตอนจบ
เพิ่นมาคุยงานเรื่องไอ้ขายกาแฟสิเปิดไอ้ด้วยไอ้นี่ไม่พี่น้องหอพักใหม่น่ะ
เรื่องแม็กไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรคะ เฮ้ยตาน้อย น่ารักมากน้องนาตา
แม่บอกได้
น้องนาตา ไอตา ไอตาให้ไฟกับลุงโอ๊ต
ไม่แม่
<laughs>
บ่ได้เลย เป็นตามวนแมนครับพี่น้องแซ่บบ่จ้าเสียต้อมเสียต้อมแซ่บบ่จ้าเสีย
เอา เมื่อย
มาให้มากมาให้มาก
เมื่อย ห่วย
ไปเลยค่ะให้ไฟเร็ว ให้ไฟ ให้ไฟอย่างเดียวเลย เดี๋ยวให้ไฟซอยเดียวให้ไฟอย่างเดียว
ตัวอย่าง ตัวอย่างแล้วแบบ ยางหัวไว้บัด
เศร้ายันแล้วไอโอ๊ตหมุนเบาๆคอยวิ่งขอโทษครับพี่น้องขอโทษ ไปไหนลูกไปไหน
ยาบัด มันเล่นเบิดบัดยา
<laughs> ไปแล้วบันไปแล้วบัน
เริ่มเรียกยานเรียกไม่ยาน ไปว่าเล่นมัน
เนี่ย ขอโทษด้วยที่หมุนกล้องแรงนะพี่น้องนะขอโทษด้วยนะครับ ผมจะหมุนช้าๆนะครับพี่น้องขอโทษหลายๆ เกิดสีวิ่งเรียนพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องถึง 1,000 ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ถึง 1,000 ด้วยนะครับ นี่ลุย แม่ตาผู้ไม่ยอมอยู่นิ่งที่สุดพี่น้อง นายตาผู้ไม่ยอมอยู่นิ่งครับที่สุดเลย เดี๋ยวพริกหมูพี่น้องเดี๋ยวยามไปหานายตา ขออนุญาตพริกหมูก่อนนะครับ ที่ใหม่ แห้งไฟแห้ง อะไรตะให้ไฟแล้วหนอนหนอนไม่เอานี่ นี่ เศร้ายานมูอะไรไปน้องมัน อบอุ่นไอ้ต้อมแซ่บบ่จ้าไอ้ต้อมไอ้ต้อมแซ่บบ่จ้าไอ้ต้อม
ฮะ
แซ่บบ่จ้า เสียต้อมเราไปกินหลายน้องเราย่านหุ่นเราเสียเราย่านใน เราเสียหุ่นเรา
จ้าก็กินหลายตัวมันก็มือ
<laughs> เราใส่กินว่าหันเราไหลสดอีกช่องเรา ช่องไอ้ ต้อมน้อยลุยแฟนเพจเนาะ ต้อมน้อยลุยแฟนเพจเป็นช่องเสียต้อมนะครับพี่น้องครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยน้อง
ปิดพวกยังทุ่มครับเนี่ย ปิดพวกยังทุ่ม
4 ทุ่มโอเค
เราก็นั่งไล่อยู่เนาะ
นั่งอะไรก็เสียพิกัดร้านเนี่ยจ้า ศึกษาพันเก่าบ่เสีย น้องยังวะ
น้อง
น้องสองห้องเรื่องนกทาพี่น้องระหว่างเรื่องเก่าเรื่องใหม่เนาะ
ต้องทำสนามกอล์ฟอ่ะ
ตรงข้ามสนามกอล์ฟไอ้ผู้ดินบ่ แม่นครับผม
ศึกษาพันธุ์
ศึกษาพันเก่านะครับตรงข้ามสนาม กอล์ฟภูดินครับพี่น้อง ทางมาระหว่างเรื่องเก่าไปเรื่องใหม่เนี่ยพี่น้องอยู่สายมือโดดคันชี้มาจากเรื่องเก่าเนาะเลื่อยโค้งมาเนาะวินสะพานมา
ทางบ้านมาก
อยู่ข้างซ้ายมือรถขี่มาเห็นร้านบางแง่รถโล่งๆเลย โอ้เรื่องอะไรเรื่องอะไร สวัสดีนุส935ท่านครับ
ขอบคุณนะ
เฮ้ยจอยมันกินอยู่
มาไปลองมา แม่ต้อมอิ่มแล้วบ่จ้า เดี๋ยวเบื้องหลังมาหลังอิ่มแล้ว ขออนุญาตที่หันกล้องเร็วนะครับพี่น้อง เบื้องที่ไรพี่น้องเจยิงเราจะบุทันอิ่ม
อิ่มแล้วน้องอิ่ม
กินไอ้นี่บ่ออเดอร์บ่นี่
เดี๋ยวหมดเงินติวเขา
ผมก็อิ่มแล้วพี่น้องผมก็ได้ผมก็กินหลายแล้วผมสิเศร้ากินแล้วเอง ผมขออิ่มแล้วขอเศร้ากินแล้ววะ ไอ้หนังแต่ ทำหน้าไม่เชื่อนะเจ๊หญิง ฮะ โอ้เจ๊หญิง สวัสดีนะครับสวัสดีครับ มาไปหลังมา สวัสดีคนดู960ท่านด้วยครับแล้วกดไลค์กดแชร์เพจโอ๊ตยาวแฟมิลี่ของเราด้วยนะครับ หมูใหม่นะจ้าหมูใหม่นะจ้าหมูใหม่แล้ว มาไปหลังมา
นี่เห็นแบบเรื่องน้องเอ้ย
สี่
กินอ่างเนี่ยนะ
มากินหลอกกันดิ น้องนายตะสวยกินไอติมบ่อกินไปแล้วพี่น้องวันนี้ให้ตาหน่อย สวัสดีคนดู989ท่านนะครับผมจะถึง 1,000 แล้วกดไลค์กดแชร์เราถึง 1,000 ด้วยนะครับพี่โอ๊ตเป็น ตากล่องเนาะจ้า พี่โอ๊ตเป็นตากล่องเนาะจ้า ครับผม เป็นตากล้องกับสิวิ่งแน่น้อยพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายนะครับเด้อ สวัสดีคนดู 1,000 ท่านนะครับกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะฮะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามา รับชมนะพี่น้องครับขอบคุณที่เข้ามารับชมหลังจากที่เสียต้อมลงไลฟ์ต้อมน้อยลุยแฟนเพจแล้วนะครับพี่น้องกลับมาต่ออยู่นี่เลย อีหนูแหงใหญ่แหงตาหักตาแพงคักจ่ายว่าโอ้ยแต่สั่งครับพี่น้องเอ้ย มาแรกมันคุ้นกันแล้วบันคุ้นกันแล้ว
ช่วงนี้นั่นแหละ
อ่ะ
ไม่ยายก้มหนาเลย นี่คอยใส่หัวคอยเลยนะ
<laughs> เรื่องละวันเรื่องแรกก็ไปเอาแล้ว
เรื่องแล้ววันเจ้าเอาอยู่ว่าบัดนี้ ห้ามหยุดเลยบัดนี้
<laughs> เออ
ห้ามเศร้าว่าเลย
เงาเลยเดียว
เงา ไปเจอแล้ว
ไอ้ตาไฮไฟกับลุงโอ๊ตเลยไฮไฟลุงโอ๊ตเลยลูกไฮไฟแล้วเอ้ย
มันอย่าง
แชร์แล้วจ้า หันหาพี่โอ๊ตเนี่ยหันหาแต่พี่ต้อม หลายเล่าเลยบ่กล้ากินข้าวไง <laughs> แม่บอกเสีย
ไหวหรอ
ครับเสียต้อมพี่น้องเอ้ย
กินเอาแม่ ไม่ไม่ ซักไหมเนี่ย
ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยเก่งมาก เก่งมากวู้ฮู้ ไฮตะไฮไฟ ไฮตะไฮไฟ เย่ ไม่อยากแล้วไม่อยากแล้วไม่อยากแล้ว นี่ สวัสดีต้อมหน่อยคนรูปรอจ้า
นะครับ
กินอยุใสจ้าศึกษาพันเก่าระวังเรื่องใหม่ไปเรื่องเก่าเรื่องเก่ามาเรื่องใหม่พี่น้อง
กินหอยก่อนทีนี้
เจ๊หญิงพ่อได้แล้ว
พี่น้องว่า
มุสีตามุสีตาเจ๊ตุกวะ มุสีตา พี่ตุกนะเห็นปะ
กินหอยมาเนี่ย
เจ๊หญิงพ่อได้แล้ว ดูบอสแพลวแม่ต้อมด้วยจ้า
กินหอยกันกินหอยกัน เนี่ย
บอสแพลวกินอยู่พี่น้องแล้วครับเพิ่นคุยงานอยู่เนาะเหมือนเนาะเราไม่ได้ไปถ่ายตัวครับ
นี่
เสียต้อมกินเยอะ หัวไม่ต้องห่วงนะเขากินหลายแล้วอ้วนได้เสียต้อมเสมอนี่
กินหอยกินหอย
ฮะ
หอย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 
เสียของชอบอยู่บ่
ฮะ
ของชอบบ่หอย <laughs> เงือกหนาปั๊บเลย อะไรนี่นั่นนั่น เอาเสีย เขาบ่กินโนตีหอยน่ะ เขาบ่กินเลยเห็นบ่
โอ้หวานหวานหวาน
กินเพื่อน้ำแน่เด้อจ้าแซ่บบ่แซ่บอยู่ครับผมมาเร็ว
หวานหวาน สดมากสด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 มากเลย
หอยไปหน่อย โอ้ยเสียต่อมเรา สิใหม่น้องขออนุญาตนะครับมันสิใหม่เลย ไม่ไผกินแล้วเฮ้ยใส่จานข่อยเบิดเลย ตั้งสี่แหละจังว่าผมอ้วนพี่น้องเอ้ยผมไม่อยากกินหลายดอกแต่ว่ายังไม่กินบุฟเฟ่ต์อะไรไอ้
เอาความจริงเอาความจริง เอาความจริงมาบอกเถอะ
ฮะ
ความจริงมาบอกเลย
<laughs> นี่แหละความจริงนะเสีย ผู้ใดผู้นี้ไม่กินเบิดกับผมก็กินให้ซอยเบิดนะพี่น้องเนาะ <laughs> ผมก็เลยอยากอ้วนจังหน่อย
เรียนยังตักตักไปมา
จังหน่อยมันจะไปตั้งอีกอยู่นี่เสียนเบิดอะไรคุณหนังยังกระจัน
เจ้าปิดแล้วนี่
ฮะ
สีทุ่มไม่ต้องปิดขั้วแล้ว
เห็นปะ
แม่น กินพอแล้วกินแล้ว
หมอปิดขั้วหมายถึงสั่งในกระดาษได้แล้วยูหันเอาได้ยูเนื้อไหม สวัสดีคนดูนะครับผม เดี๋ยว เสื้อสีเขียวอยู่โต๊ะน้องแพรวไผ่น้อยเสียตอมตอบครับ
ฮะ
เสื้อสีเขียวอยู่โต๊ะน้องแพรวไผ่น้อยวัน
นี่บอกว่าเป็นเพื่อนผมครับเพื่อนสาวตั้งแต่สมัยเรียน
เพื่อนเสียต้อม มาคุยงานเนาะ
นะครับตอนน้อยเก๊กุ้งพี่น้องเก๊กุ้งตั้งแต่เรียนหนังสือกันตั้งแต่น้อยนะครับคนมาเดียวกันกับผมนะครับมาคุยงานกันกับบอสนะครับ
ยุคไกลจากบ้านบ่จ่าพิโรธห่างจากหินเหล็กไฟก็16 โลนะครับผม จากเริงมาหินเหล็กไฟ16 โล หินเหล็กไฟมาเริ่ม16 โล ไม้แข้งลวกของมากินหลายๆต่อมหน่อย <laughs> ของมักเราพี่น้อง ครับ เสีย
นี่ล่ะ
ไปกินมายังใหม่
ฮะ
ยังใหม่วะมัน
นี่แล้ว
ว่ามีอย่างใหม่นะ
นี่ไง ดับไปอ่ะ
ฮะ ไม่มีมองดับดิเสีย
โอ้ ทานนี่ดิ
<laughs> ไม่มีมองหมุนเด้อ เขาคือภาษามาแบบไอ้หมุนใดแบบหมุนเตาถ่านหมุนใดเนาะ เป็นแซ่บคักอายมากครับมาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ
กินไหม
นะครับผม เอาแล้วบัตรจีนปลายยาวแล้วปลายยาวพายยังเหรียญแล้ว
ดีดิ ไม่แห้งบ่ ไม่แห้งเอาบ่ ไปเปล่ากินบ่ เอาเที่ยว
อิ่มเท่าไหร่คะ
กินบ่ไม่แห้งเที่ยว
เผื่อแวะไปกิน
บ่เที่ยวไม่แห้งดีบ่ ไม่แห้ง
บุฟเฟ่219ค่ะ219 บาทพี่น้องอิ่มละ219ต่อคนเนาะ สวัสดีคนดูนะครับผม977ท่าน ขอบคุณที่เข้ามารับชมพวกเราเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เสียอิ่มเลยวะ อิ่มมาจี โอ้ จอยจอย เจ้าพาผิดนะ ไป ไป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 เร็ว ไปไปเร็วเย้
ไหนเท้าเหมือนกันไหม
แต่สร้างกันขันเจียวขันเจียว
ไหนเท้าเหมือนกันไหมของลุงว่าเหมือนหนูของหนูไหม
<laughs> ไปแล้ว
ว้าวย่านย่าน
ย่านอยู่ย่านอยู่ ว่าจะลงเคนบ่เรียมาบ่จ้ะอ๋อไม่ครับผมไม่ครับมึงหาเพี้ยวคนมากครับเอเลีครับ น้องไนตาครับพี่น้องมาคุยงานกันเนาะ คุยงานครับเก๋คุ้งเนาะ <laughs> เวียนนี้ ย่านคอย ย่านลุงโอจังเดียวเลยวันนี้ แซ่บๆจ้าทางนี้ก็กำลังกินบุฟเฟ่โคราชโอ้บอกพี่น้องมาครับมากินน้ำกันครับ พี่น้อง กินมาแล้วผมอะไรคุณ สวัสดีคนดูนะครับผม 1,100 ท่านครับ
คุณยายให้หนูขอนั่งหน่อยค่ะ
<laughs> เออ เอ
เปล่าค่ะเปล่าค่ะเปล่าค่ะ
<laughs> อ๋อจะสร้างไงแกจอย
มากินของ
อ่ะมากินข้าวโพดบ่
หยิบได้ไหมลูก
ขอปากครับ
โอ้มันหยิบบ่ถึงลูก
ขอปากครับ <laughs>
เขาก็อยากได้เซน
เออ
มากินของเซนเนาะลูกโอ้ยคือสิหยิบได้ เอาเซนลงบอกนายเอาเซนลงไป อยากได้เซน
เอาคุณนายคุณนาย
เอาเดี๋ยวไป
นายทิชชู่ทิชชู่ผู้หมาค่ะเดี๋ยวเมื่อเปิงเติงค่ะเดี๋ยว
มันเหนียงกัน
สอนมือมา
สวัสดีคุณดู988ท่านนะครับ
นี่ค่ะได้ไหมได้ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
อ่า
ว้าวว้าวว้าว
มันแหย่ไหมมันแหย่เขาไหม
ถือเองถือเองอย่างนี้
เออเอาใหม่เลย
อย่าขัดใจ
มันหยิบมาถือ
ยิบอยากยิบเด็
มาถือไม่ไงมาถือ
อยากเรียนนี่นี่
เอออย่าเรียน
เอายิบข้าวโพดตัวลูกไม่ได้ถือ
เอาก็จะยิบเสร็จมันยังยิบยาก
ตั้งใจ
กินอีกแล้วตุ๊ตาเจ้าว่ากินอีกแล้วบ่ตุ๊ตาวัน
ก็บ่ได้ดอกไม่ใหญ่เหมือนเจ้า อยากเรียนอยากเรียนซื่อๆอยากเรียนซื่อๆอยากเรียน
<laughs>
ถ้าอยากกินไม่อยากเรียน
เยอะอยู่ไหม ขันแขวก็จะตีอยู่แล้ว
นั่น รอเขาพูด
<laughs>
อ่ะพูดเร็ว อ่อนนี่อ่อนนี่ ร้อนนะลูกว่ามันร้อนมันร้อน เดี๋ยวให้ยายเป่าก่อนให้ยายเป่าก่อนมันร้อน
เรื่องไหนยัง
ร้อนมากเลย
<laughs>
เดี๋ยวให้ยายเป่าก่อนมันร้อน เราต้องเยียวยายลูก เพิ่งจับนะลูกนะมันร้อนมันร้อน
จับเปล่าเลยเปล่าร้าน เออแรงไหนวะแรงไหนวะเอ้ย
เดี๋ยวเป่าก่อนนะมันร้อนนะอย่าเพิ่งจับนะลูก ถุงมือ เย้
ไป
เย้
<laughs> หัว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 
เนี่ย
<laughs> โอ้
เดี๋ยวเป่ากันลูก
หายายบันหายาย
นี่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  เย็นหรือยังมันร้อนอยู่ค่ะ
โอ้
ร้อนร้อนร้อนเขาที่ได้เขาร้อน
มันร้อน ร้อนร้อนคำว่าร้อนอ่ะคือทำอย่างนี้ร้อนอ่ะ
ไหนร้อนร้อนยังไงคะ อ่านี่
สิไปแล้วย่าสิไปแล้ว เนี่ย
ไม่กินดอกเรียนด้วย
<laughs> เมื่อไหร่กินดีละเอ พากันเที่ยวไหนเนาะน้องโอ๊ตน้องเย้าตอนนี้อยู่ร้านบุฟเฟ่ต์นะครับพี่น้องอยู่เรื่องไหนครับพี่น้อง บุฟเฟ่ต์ย่างเนยครับ สวัสดีก็ดู 1,200 ท่านนะครับ <laughs> งานเพื่อว่าสิใจเหรอแกแจงครับ
เยี่ยม เรื่องอ่ะ
บัสคนดู1,200เลยเหรอ หยอกพ่อต้อมไม่กลัวแล้ว เจ้าคือกินโดนไหนนี่ลุยว่าให้จ่ายเงินเหรอเด้
อุ้ย บอก
ยุ้ยนี่ลุยวานยุ้ยเขาบอกว่านี่ลุยมาหายใจเงินเด้อุ้ยว่าสั่นฝ้ากินกันว่าสั่น
กินมวยเนาะนั่งได้สวนอยู่
จ้าว่าไหนกินน้ำมูจ้า
กินโลดกินโลดแม่เบิ่งหนังอยู่
สวัสดี FC 1,200 ท่านจ้าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ พี่น้อง คุณแม่กินอย่างอีก แม่ต้อมสายหัวกินอย่างอีก
นี่ยังอ่ะซื้อมาเลย
ชูชีชูชีมาจากซ้ำลูกสาวซ้ำตอนนี้
ไอ้นี่ลุยนี่ลุยแล้วมากินแล้วก็ได้กิน
<laughs> นี่เลยมากินดิ
ลูกเตย เห็นหุ่น
เออจอยก็แล้ว
เอาไว้เนี่ยเอาไว้เนี่ย
สวัสดีค่ะ พี่น้องเดี๋ยวอัน เอากินอยู่แต่ละ
มันเป็นตะกินได้เอง
อ่ะ พี่น้อง ไอตาตูตะ กิน พ่อลงไลฟ์ไหม อะไรซื้อหน่อยเร็ว โอ้คนเบิร์นพังเอ็ดพุ่นเด้
แล้วลงไป
แสบบอแสบบอจ้าแม่ตอม
แซ่บมากพี่น้อง
แสบตัวพี่น้องกินบวมบวมบวมอยู่มีหอดเฮียนสินอนได้บ่มื้อนี้
ขอมาจากอุบลเป็นว่าอะไรกินเขา
ไปอุบลบ่ได้กินบ่ได้กินข้าวเที่ยงแหม่พี่น้องไปฮอด ไป กินข้าวเช้าไปสวยๆไปรอคิวบานกินแล้วกัน กินอ้อนเฮ็ดนวดแล้วก็มาหาน้าต้อมก็มาเลยบ่ได้กินข้าว คุณแม่ก็เลยหิวหลาย โอ้เนาะ ซื้อไปไปรอร้านกัน
เจอแล้วแล้ว <laughs> เออ <laughs> <laughs> น้องไม้นักร้องใหม่หน้าตาคล้ายพี่เยา โอ้ยอย่าว่าเถอะพี่น้อง แม่ต้อมรักดูแลใส่ใจลูกๆดีอบอุ่นขอบคุณครับ มาดูในตาก่อนอย่าเพิ่งลง <laughs> จ้าพี่น้อง แบตผมก็จะเบิดแล้วพี่น้องแบตผมจะเบิดแล้ว ไอ้ตา น้องเยาคือว่ากินจ้าโอ้ยน้องเยากินเยอะๆนะพี่น้อง
เอาเข้าเลย
ฮะ
เข้าเดียวเลย
พอแล้ว
เดี๋ยวแม่ถึงเลยเนี่ย
เอาเฮียบินไหมพอเลย พอแล้วพอแล้ว
มีโซเกียแล้ววัน 4 ทุ่มเหรอ
เออ จังไรแฟนเราก็โทษน้ำ จังไรแฟนเราก็โทษน้ำเลยฮะ บ่
ยายนะดูยาย ดูยังไงวะเนี่ย
<laughs> โอเคแล้วครับเดี๋ยวจะขอลงไลฟ์ก่อนนะเพราะว่าแบตผมจะหมดแล้วนะครับพี่น้องครับ ยังไงก็เจอกันใหม่แล้วนะเนาะสำหรับไลฟ์นี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ